สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภของคนลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมกราคมนี้ สำหรับคนลัคนาราศีมังกรแล้วมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์ มีเกณฑ์ดีให้ทำกำไรนะคะ มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะของคุณในเดือนมกราคมนี้โคจรอยู่ในภพกดุมภะหรือภพการเงินนำหน้าลัคนาจนถึงวันที่ 28 มกราคมเลยนะคะ และในเมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะ ดังนั้นเรื่องของการงานก็จะส่งผลดีมีผลสำเร็จที่ดี สร้างผลประโยชน์ สร้างผลกำไร สร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานได้เงินได้กำไรมาแบบฟลุกๆด้วยนะคะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนมี backup ที่ดีอยู่เบื้องหลังก็ได้ จากการที่ในเดือนมกราคมนี้มีดาวเกตจรอยู่ในภพกัมมะ ซึ่งเป็นเรือนของดาวศุกร์นะคะ และดาวเกตเนี่ยเขาเป็นดาวอากาศธาตุเป็นดาวตัวช่วย เป็นดาวที่มาเสริมพลังให้กับดาวศุกร์ดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะมีลูกฟลุกอยู่นะคะ ซึ่งลูกฟลุกที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการมีอยู่ๆก็มีลูกค้าคู่ค้าวิ่งเข้ามาหาคุณเอง หลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่การงานที่มีการแข่งขันสูง เป็นการงานที่คุณหมายตาไว้ อาจจะมีคู่แข่งอยู่หลายเจ้า แต่พอเสนองานประมูลงานไปแล้ว กลายเป็นว่าสุดท้ายผลลัพธ์มันมาออกที่คุณนะคะ อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าลูกค้าคู่ค้าเขาถูกใจการ present ของคุณมากกว่า หรืออาจจะเป็นด้วยความที่เจ้าอื่นเขาไม่พร้อมเท่ากับคุณ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องของเงื่อนไขของเวลาโอกาสและสถานที่นะคะ โอกาสเป็นใจ เวลาเป็นใจ บางทีมันก็ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็ส่งผลให้ในเรื่องของการงานเนี่ยเดือนมกราคมมันจะมีเกณฑ์ฟลุกๆเข้ามา แล้วก็ด้วยความที่อาจจะได้งานเข้ามาเนี่ยแหละค่ะทำให้ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการหมุนเงิน มีเกณฑ์ของการลงทุน มีเกณฑ์ของการต่อยอดในเรื่องของการงานค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เนื่องจากในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงิน ส่งผลดีในเรื่องของการเงินให้คุณก็จริง แต่ดาวศุกร์ก็โคจรเข้ามากุมอยู่กับดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณที่จับจองพื้นที่อยู่ในภพการเงินอยู่ก่อนแล้วนะคะ ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันโดยธรรมชาติ เพราะว่าดวงหนึ่งเป็นดาวของความสุข อีกดวงหนึ่งเป็นดาวของความทุกข์นะคะ และดาวศุกร์ในทางโหราศาสตร์มีความหมายถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เข้ามากุมกันหรือเล็งกัน มันก็จะมีเรื่องของรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเรื่องของรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้นมาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็ขอให้ดูแลให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะมันจะมีเรื่องของการหมุนเงินเข้ามาด้วยแต่หมุนยังไงให้มันสามารถต่อยอดในเรื่องของการงานทำให้การงานมันโตมันก้าวหน้าทำให้มีผลกำไรทำให้มีรายรับกลับมาอย่างต่อเนื่องอันนี้คือเรื่องสำคัญของเดือนมกราคมนะคะเพราะว่าในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการหมุนเงินก็จริงมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายมากกว่าปกติก็จริงแต่มันมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายแล้วได้ประโยชน์มากกว่าการใช้จ่ายแล้วเสียประโยชน์นะคะดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยอะไรที่มันจำเป็นต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการหาความรู้มาเพิ่มเติมหรือในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถต่อยอดการงานของคุณสามารถที่จะเอามาปรับเปลี่ยนปรับปรุงการงานของคุณให้ดีขึ้นได้อันนี้ควรจะทำแล้วก็ควรจะใช้จ่ายอย่างคุ้มค่านะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมเองเนี่ยก็เป็นเดือนของการปล่อยของของคนราศีมังกรอยู่แล้วด้วยนะคะเป็นเดือนที่ถ้าใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่เนี่ยจะสามารถสร้างเงินสร้างกำไรให้คุณได้อย่างงามนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการงานมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องมีการต่อยอดหรือปรับเสริมเติมแต่งให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันมาอยู่ในภพการเงิน นอกจากเรื่องของการเงินที่จะต้องมีการลงทุนต้องมีการใช้จ่ายเพิ่มเติมมีการหมุนเวียน ยังหมายถึงเรื่องของการงานที่จะต้องมีการปรับปรุงต้องมีการต่อยอดต้องมีการทำให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ และเนื่องจากตอนนี้คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูกุมกันอยู่ในภพปุตตะซึ่งเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของดาวศุกร์ด้วยนะคะดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยก็จะได้รับพลังจากดาวเกตด้วยทำให้ในช่วงเดือนมกราคมเองคนราศีมังกรก็จะมีไอเดียใหม่ๆมีช่องทางมีแนวทางมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะมีเรื่องของไอเดียใหม่ที่จะเอามาใช้ต่อยอดในเรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆมองหาช่องทางมองหาลู่ทางใหม่ๆหรืออาจจะมีคนมาแนะนำในเรื่องของการงานการเงิน เสนอการงานการเงินอะไรใหม่ๆให้คุณนะคะดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรดีและโดดเด่นมากนะคะมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนเพียงแต่ในเรื่องของการงานนะคะมันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยน mindset กันสักนิดนึงเพราะว่าการงานในช่วงปี68มันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะการงานที่ทำในปี68น่ะต้องทำอะไรแบบทันโลกมากขึ้นต้องทำอะไรตามความเปลี่ยนแปลงของโลกให้ทันแล้วเรื่องของการงานการเงินมันก็จะพุ่งทะยานไปได้เองนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะหลังจากที่พระอาทิตย์ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่งโคจรมาทับลัคนาเกณฑ์ของการงานของคุณก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นจะมองเห็นช่องทางมองเห็นลู่ทางได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นด้วย เพียงแต่ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนไปบ้างนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟโคจรมาทับลัคนา ซึ่งเป็นเรือนของดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟเรื่องของความใจร้อนเรื่องของการที่อยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆมันก็มีอยู่ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน เน้นเรื่องของความรอบคอบระมัดระวังให้มากนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์จะโคจรมาเล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งพระอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ เวลาที่มาเจอกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของความใจร้อนเพิ่มมากขึ้นจะมีเรื่องของการที่พร้อมบุกพร้อมลุยเพราะว่าพระอาทิตย์กับดาวอังคารถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคู่ศัตรูกันแต่ก็เป็นดาวแม่ทัพนะคะดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนมากขึ้นพร้อมที่จะบุกพร้อมที่จะตะลุยไปข้างหน้าเพียงแต่การที่ช่วงนี้ดาวอังคารเขาเดินถอยหลังอยู่แล้วก็ยังได้ตำแหน่งนิจที่แปลว่าเล็กน้อยต่ำต้อยด้อยค่าดังนั้นมันจะมีเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอยู่บ้างเหมือนกันนะคะในบางจังหวะก็ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนระวังเรื่องของการตัดสินใจด้วยอารมณ์ในเรื่องของการงานการเงินการลงทุนก็อย่ารีบร้อนจนเกินไปอย่ารับปากใครเร็วจนเกินไปเวลาที่จะตัดสินใจก็ขอให้เช็คสถานการณ์รอบด้านเช็คข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วน แล้วก็อย่าลืมเช็คเอกสารเช็คสัญญาต่างๆว่าถูกต้องแม่นยำ 100% แล้วหรือยังนะคะระวังเรื่องของการสื่อสารไว้บ้าง แล้วเรื่องของการงานการเงินของคุณมันก็จะมีเกณฑ์ดีโดดเด่นนะคะเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรก็จะสะพัดดีทีเดียว แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเรื่องของการงานเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเรื่องของการรับปากคนเรื่องของการทำสัญญา อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะอย่าตกปากรับคำกับใครง่ายๆแล้วก็อย่าเพิ่งเซ็นสัญญาอะไรกับใครง่ายๆโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของคำสั่งเป็นเรื่องของคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมาขอร้องให้คุณค้ำประกันให้หรือมาขอร้องให้คุณทำเรื่องที่มันอาจจะทำให้คุณลำบากใจเรื่องพวกนี้ปฏิเสธไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเดือดร้อนวุ่นวายใจแล้วเดี๋ยวมันจะไปพัวพันกับเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเองสามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบุญรักษาค่ะ